โอเคครับ เอาครับอาจารย์ทองจะเริ่มปล่อยอีกหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้ เอ่อเซตผิดลำนะครับแต่ก็บินได้นะครับ
มิก
โอเคครับ
มิกยี่สิบเก้า
นี่คือมิกมิกยี่สิบเก้านะครับมิกยี่สิบเก้าเอาโอเคครับอาจารย์
เอาละครับ
อือหือฝีมือนะครับเลี้ยวหลบต้นไม้ด้วยความเร็ว อาจารย์น็อตมอเตอร์หลุด น็อตมอเตอร์จะหลุดแล้ว รู้เสียงมันดังแล้ว ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว ไม่แล้วท่านผู้ชมไม่แล้ว นี่คืออีกตัวนะครับที่มาเวียนอยู่ น็อตน็อตมอเตอร์กำลังจะหลุดอาจารย์ลงเถอะน็อตมอเตอร์กำลังจะหลุดแป้นแป้นยึดมอเตอร์หลุด ลงมาเลยสวย สวย สวยนิดนึง โอเค เห็นไหม